สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเอ่อตำปลาเนาะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวไปทำกันเลยเนาะ วันนี้มีปลาร้าอร่อยๆมาให้ดูด้วยนะ ราคาไม่แพงด้วย สามสิบห้าบาทเอง มาสั่งกันได้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วเนาะ นี่วันนี้เราก็จะมานี่ตำปลาเนาะพี่น้องเนี่ย เครื่องอุปกรณ์พร้อมเลยเนี่ยบักพริกกระเทียม ลูกชิ้นเนาะ หน่อไม้ต้มมามะเขือนะนี่พระเอกของเรานี่ ปลาร้าพารวยพี่น้องแซ่บแน่นอนชัวร์ มั่นใจปูเป้ confirm เลยนะนะ รับรองว่าเด็ดมากวันนี้ แม่มาเด้อพี่น้องมาเริ่มมาเริ่มเห็ดกันเลยเฮา ของแซ่บของนวดล่อโดนไปได้ตัวตอนนี้ก็พร้อมแล้วเนาะ แล้วก็มาตำกันเลยนี่พริกใส่ลงไป มาเผ็ดหลายใส่หลายมาเผ็ดหน่อยใส่หน่อยเด้อพี่น้องเอ๋ย ทางนี้มากินเผ็ด กินเผ็ดแล้วก็สิให้แต่ก็มาคือเก่า แซ่บ <laughs> มาเด้อไผอยากเด้อ นี่ ก็ตามด้วยกระเทียมสาม สามกีบเนาะ ตำอันนี้ แล้วเรามาเริ่มตำกันเลยเนาะ ค่ะนี่ก็ตำแหลกแล้วเนาะ นี่ก็ตำแหลกแล้วต่อไปก็เฮาก็สิใส่เครื่องเนาะบัดนี้เนาะ จัดรสจัดจุดจัดจุดจัด นี่ ใส่มะละกอลงไป นี่ ตามด้วยหมูยอ นี่ผักอันนี้ผักอันเขาเรียกหยังเกาะผักหอมปี นี่มะเขือ หน่อไม้ใส่ลงไปเลยจ้ะพร้อมกันโหลดซึ่งบ่ได้เสียเวลาใส่ดู อันนี้ตามด้วยมะเขือเทศเนาะนี่ มะนาวพี่น้องให้มากินเปรี้ยวหลายใส่หลายหรือทางนี้มากินเปรี้ยวหวาน จัดเลย พอ สก่อน ต่อไปตามด้วยผงนัวใส่น้องผงนัวผู้ขา ผงชูรสอ่านิดหน่อยให้มักแซ่บหลายก็ใส่หลายเด้อพี่น้องเอ๋ย บ่ต้องใส่หลายแห้งนะเพราะปลาแดกเฮาแซ่บอยู่แล้วนะ นี่ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนกับอีกนิดนึง ตามด้วยน้ำปลานะคะปีดนี่สองปีดนี่ก็พอ นี่พระเอกเฮานี่แน่ ปลาร้าพารวยนี่ แซ่บเลยนี่ แบบแซ่บเลย confirm เบิ่งใส่เบิ่งเนื้อมัน หน้ามันแบบข้นไหม กำลังดีเลยบ่ต้องใส่ผงชูรสหลายกระแสบแล้วนะพุ่นน่ะโอ้ยยั่วๆยั่วๆจ้า อืมเรียบร้อย บ่แพงเลยอัน บ่แพงเลย ขวดละอัน สามสิบห้าบาทแม่สามขวดร้อยหนึ่งเอาโอ้สุดยอดอะ ตำมานี่เฮา ยั่วค่ะยั่วค่ะยั่วให้มันเข้ากัน คุณนะเอ้ยว่าสิตำหน่อยๆเนี่ยนี่ มึงส่งคือสิได้แต่บักหลายพุ่นละ <laughs> โคตรแซ่บเลยนี่ปลาแดก ปลาร้าตาผ้ารวยนี่โอ้สุดยอดเลยบอกชื่อเนี่ย โลนึงเพิ่นก็ขายถูกถูกด้วยค่ะแบบ โลนึงก็สิบสองขวดเนาะสองร้อยสี่สิบแหม่โอ้เป็นตัวสื่อแห้งแบบแซ่บสุดยอดไหม แนมซีมซีมซีมมึง ซีมมึงเด้อซีมมึงก่อน อืม แซ่บเลยจ้ะ เทื่อเดียวเลยจ้ะไม่ต้องปรุงอีกแล้วแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปตักใส่จานกันเนาะเฮา สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้ก็มาทำคลิปอีกแล้วเนาะ กินตำบักหุ่งเฮ็ดตำบักหุ่งเนาะตำปลาเนาะโอ้แซ่บๆนัวๆ สุดยอดเลย วันนี้ก็ บ่ได้อาดหลายมื้อแล้วเนาะ พยากกันมาเด้อกินส้ม กินผู้เดียวอีกตามเคยไม่ไผมากินน้ำนะ นั่งอยู่หน้าบ้านนี่ละรถรถแบบหลายไหมรถขี่รถไปรถมาแบบหลาย ไม่วันก็มาตามเคยละพี่น้องเอ้ย ว่าแต่อ่านยามไรแม่นมาโหลดคลิปผู้อื่นเขาบ่มีนะแต่ว่าคลิปขาน้อยนี่บ่อึดนะจักมาแต่ไส นี่ อันนี้นี่วุ้นเส้นเนาะ เขาเรียกว่าเขาเอิ้นว่าหยังอันเส้นเส้นใสเอามาลวกนะแซ่บคือกันค่ะแทนข้าวปุ้นเพราะว่าบ่ได้ไปซื้อข้าวปุ้นมานะ อัน แล้วนี่ ของแซ่บของดีเฮา ปลาร้าพารวยหืมตาพารวยปลาร้าต้มสุกนะคะเนาะเอาไว้ใส่ตำบักหุ่งใส่อ่าข้าวปุ้นเนาะใส่ได้ทุกอย่างนะคะลาบก้อยอิหยังที่ใส่ปลาแดกได้เขาใส่ใส่ได้เบิดค่ะนี่แซ่บ confirm นี่ก็ตำนี่ก็ใส่คือกันนี่ สุดยอดไปส่งใส่ข้าวปุ้นแห้งแซ่บบ่ต้องซื้อน้ำปลาแดกไปหยังนำเขามาอย่างเลยค่ะ แค่มีปลาแดกตัวนี้ปลาร้าพารวยนี่ก็พอแล้วเนาะ มันกินกันเฮาเพื่อนๆบ่แพงเด้ขวดละสามสิบห้าบาทแหมขวดละสามสิบห้าบาทเอา แล้วก็อันสามขวดร้อยหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นโหลแห้งถือแห้งพี่น้องถ้าซื้อเป็นโหลยกโหลสิบหกขวดเนาะ หกขวดนี่ประมาณสองร้อยสี่สิบบาทเนาะโอ้สุดยอดอีหลีเอาแซ่บก็แซ่บแหมคุ้มก็คุ้มแหมได้ไรตั้งหากเนี่ยเอาสี่ร้อยเอาสี่ร้อย ปริมาณประมาณสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยมิลลิกรัมอ่าขวดใหญ่เบลอเบล่าแซ่บเลยสุดยอดพี่น้องเลย มามาเฮามา เฮามากินตำบักหุ่งกันดีกว่า นี่โอ้ย ไม่วันก็อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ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 บ่ได้ยุ้มเด้อมื้อนี้บ่ได้เอามือยุ้มเพราะว่าบ่ได้ใส่ข้าวปุ้นบ่ได้ใส่หยังนะ อืม แซ่บ เล็กๆทำเองแซ่บเองเสมอ อืม รักได้พี่น้อง รักได้ อืม สุดยอดเนื้อตำหงน้ำเบิร์ทอนเนี่ย มันเลย มันจะกันยิ้มยับยิ้มยับเลยอืม อืม แคบหมู อืมจุดจัด อืม ไม่เคยอยากกินไปน้ำอะไรไปไม่วันไปน้ำตามเคยล่ะ ใครบอกมันมาเนาะ อืม ชอบขนม แซ่บเวอร์บเออเออ บะเขือของโปรดตามเคย อืม มันไม่เหมือนกินกับตำบักหุ่ง มันก็ยังกระแสบหรอกค่ะหน่อยนะ นี่ บักพริกแดงๆซิมึง นี่ อืม มันสิได้รสชาติมันสิถึงเจือก อืม เริ่มพยายามเลย ฉันปัดมือไวๆเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะอะไรไม่วัน อะไรไม่วัน มันมากกวนนะ อืม ไปเลย งอม อืม อืม งอมงอมโอ๊ยจะบินมาใส่หรอก ข้าวหมู ของสับของอ่ะ อืม ผัก ผักนี่ก็ผักพายผักพายหน่อย อืม พารวยพารวย ปลาร้าพารวย แซ่บสุด นะ อืม ไข่พี่น้อง อืม ชิ้นเจียงแห้งอ้วนตัวอ้วนตุยไปละ นี่ อืม ติ๊กๆไม่เป็นไฟอยาก แซ่บ เนี่ย คำยังไง สำหรับผู้ใดที่สนใจจะ จะซื้อปลาแดกเนาะไปไว้ใส่ตำบักหุ่งใส่หยังก็สั่ง สั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวสิใส่ลิงก์ไว้ทางใต้คลิปเนาะ ให้พี่น้องไปกดเข้าไปในหา Facebook เนาะเข้าใจกับพิมพ์ไปเลยก็ได้ พี Facebook อันปูเป้ชมพูนุช นะคะ P U P P U แล้วก็ P A เว้นวรรคแล้วก็ C H O M P O O N U C H นะคะ ทักไปโหลดจ้ะได้เลยเสียวเจ้าขวเสียวเจ้าโหล มาเลยค่ะของแสบ ของแสบมาของดี ของดีมีคุณภาพอันปลาแดกเข้าเนี่ย มีอย.นำเด้อค่ะเฮ็ดผลิตจากโรงงานนะคะถูกต้อง ของดีอีหลีตรวจสอบได้ค่ะบ่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ แซ่บพร้อมสุดพร้อมอืม อืม ผักบุ้ง ผักบุ้งหน่อยผักบุ้งบ้านเฮาเนี่ย เอามากินกับตำหุ่ง โอ้ยไม่หวานหลายๆนายคัก จวดจวดจวด อืม ลูกงอม จวดได้มันจวดได้ ของลูกมันงอมแบบอืมไปโรดอ่อนเนาะ ยอด อืม อืม มาเบิ่ง กะเพรากะหล่ำเนื้อแซ่บว่าเนื้อกะหล่ำ กินกับตำหุ่งของข้อย แล้วแต่ผู้มักคือเก่าล่ะมา ซาใจก็อยากคุยก็คุยแม่มันใจสั่นให้มันแล้ว <laughs> ก็คุยซาให้มันแล้วซะนะ คุยก็ยิบบ่ขึ้นพี่น้องมันตอนน้อย ก็รัดแก้แดดจะมาเอาสอดมาตักอยู่นี่ เสียงดังเลยก็นั่งอยู่หน้าบ้านนะ รถไปมา นั่งนึกอะไรมันคำนะ มันเหมือนที่แน่มาเห็นแล้ว ว่าหันซื้อไฟแบบว่าอะไรสดมากนะ อืม สุดยอด ยั่วยั่ว เกิดอะไรครับ นั่งอยู่ข้างทางเสียนะพี่น้องเลย <laughs> ว่าจะไปเปลี่ยนมุมไปนางให้นายเขาจะบ้านเขาเวลาไปไม่ได้ เขาจะชิดาเขาเอาไม่ได้ไม่ได้ อืม อืม มันอืมเราอยากกันมาด้วย กับข้าวเที่ยง แต่บริกินข้าวเรากินตั้งแต่ ตำหุง ก็ตำหุงกระสุดหรอ อืม มันเข้าไปก่อนดักแด้ อืม อืมเส้น เส้นใสอ่ะ อืม เอาไม่กินแท่งกับปุ่นเนาะ แซ่บเพื่อน เอา กินน้ำมัน มันกินมากเลยหันมาเลยกินนะ แซ่บมั้ย บอกฮะ คนจะพร้อม ข้าวไม่ต้องกับข้าว กับข้าวอย่างเดียว <laughs> อืมยั่ว <laughs> แม่ขอฉันไม่นางเมืองต้องใช้อยากนำ เกินได้อึกๆอยู่ อืม อยากกันมากเลยเห็นแล้วเบาได้ความ <laughs> อืม โอ้ลมมาไม่แห้งเลย อากาศร้อนแห้ง ลมพัดมาสวยๆอยู่ อืม อืม แซ่บ นี่เด้อแมงวันเด้อ กูนำมึงเด้อกูเบิดกะโหลกมึงเด้อ แซ่บพี่น้อง อืม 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 ไข่ โบราณสนามเลยสนามเลย แน่นเลยบาน กินน้ำลงไป ลูกหายเลยพี่น้อง คือสีบเบิร์ตตามเคย เดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าเนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้น้ำเด้อค่ะเด้อ เนี่ยอย่าลืมเด้อเนี่ย ของแซ่บของนัวปลาร้าพารวยอย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะคะที่ Facebook ปูเป้พาปูปูเป้ชมพูนุชเนาะ หรือบอกกับคอมเมนต์มาได้ใต้อันคลิปวิดีโอตัวนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยว ปูกับสิมาทยอยตอบเนาะ บ๊ายบายพอกันไม่มือหนาเนาะลูกออกมาละลูกตื่นนะหายกากๆละ
Cause I'm a really in love with you.